กลับมาที่ห้องเรียนของเรามาปิดคลาสกันไม่ใช่ปิดคลาสมาปิดตัวเลขตัวเขาเรียกอะไรข้อมูลของการทำการบ้านในหุ้นของ NOBLE กันนะคะ เราติดตามมุมมองทั้งในส่วนของ Fundamental ทั้งในส่วนของ Technical มาแล้ว มาดูกันซิว่างบการเงินเขาจะตอบโจทย์ไหมแอบจะขัดใจนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาขาดทุน แต่ไตรมาส 3เขากำไรแล้วนะ แต่กำไรเขามันจะแบบทำให้เรามองว่าเขาเป็นหุ้น turn around ได้ไหมพูดคุยกันกับอาจารย์เอิญสุริยะฉายค่ะอาจารย์เอิญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับพี่จอยด้วยครับ
ชวนอาจารย์เอิญมาทำการบ้านกันในทุกๆสัปดาห์ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเวลาที่เราทำการบ้านเรามองให้ครบองค์ประกอบเนี่ยเราจะมองยังไงนะคะ เราดู fundamental ไปแล้วหลาย นักวิเคราะห์บอกว่า fundamental ของ NOBLE เนี่ยค่ะอาจารย์เอิญน่าลุ้น เพราะว่าถ้าจีนเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ NOBLE ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมาย แต่ดูเทคนิคเนี่ยมันติดนิดนึงคือราคาเลยจุดซื้อที่น่าสนใจไปแล้ว มาดูงบการเงินไตรมาส 1ไตรมาส 2ขาดทุนไตรมาส 3กำไร การที่เขากลับมากำไรเขาจะตอบโจทย์การที่เขาจะเป็นหุ้น turnaround ได้ไหมคะ
สำหรับ NOBLE นะครับผมไปดูมาแล้วนะหลังจากฟัง Opp Day แล้วเนี่ยคือถือว่า Q3 เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณในการ turn around จริงๆแล้ว NOBLE เนี่ยเขามา Opp Day นานแล้วนะครับถ้าเกิดว่านักลงทุนเนี่ยรีบดู Opp Day เนี่ยเราจะได้จิ๊กซอว์ต่อภาพของ Q4 แบบสบายๆเลยซึ่ง Q4 เนี่ยผมไกด์ให้คร่าวๆคือว่า มันจะดีกว่า Q3 แบบอย่างมากเลย นะแล้วก็มันก็จะ maintain ต่อไปในปีถัดๆไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าตัวนี้น่าสนใจเดี๋ยวผมทำข้อมูลมาเดี๋ยวผมจะลองแชร์ข้อมูลบางอย่างให้ทุกท่านแบบได้รับชมด้วยจะได้แบบเขาเรียกไงอะดมกาวไปด้วยกันดีกว่า
มาดูกันให้ครบครับให้ครบทุกองค์ประกอบในเวลาที่เราทำการบ้านกันนะคะมาดูกันอาจารย์เอิญดูตรงจุดตรงไหนที่แบบว่าเอ๊ะมันมีจุดที่ดูเราน่าสนใจสำหรับตัว
ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
NOBLE นะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผม share screen แป๊บหนึ่ง น่าจะเห็นสกรีนเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะนะครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
อ่ะโอเคนะครับนี่ก็สกรีนของ NOBLE นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ NOBLE เนี่ยนะครับก็เรารู้อยู่แล้วว่าทำอสังหาริมทรัพย์นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ คราวนี้สำหรับ NOBLE นะครับก็ตัวของกำไรสุทธินะครับผมก็เอากราฟกำไรให้ดูนิดนึงก็คือว่าตอน Q3 ไอ้ Q1 Q2 ที่ผ่านมาเนี่ยขาดทุนอยู่เนาะแต่ Q3 เนี่ยกำไรเริ่มโผล่มานิดนึงก็ประมาณ130ล้านนะจำคร่าวๆก่อนว่าประมาณ130ล้านนะครับแต่จริงๆแล้วรายได้เนี่ย Q1 Q2 เนี่ยก็ยังแบบมานิดๆหน่อยๆแต่ Q3 เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาแล้วว่ารายได้อะเขาเยอะขึ้น นะเนื่องจากว่าเขามีโครงการที่จะโอนเนี่ยตอน Q3 อ่ะเริ่มกลับมาเยอะขึ้นกว่าตอน Q1 Q2 ประเด็นของอสังหาก็คือว่าสิ่งที่เราอยากรู้อ่ะก็คือว่าไอ้ที่เขาจะโอนโครงการกันเนี่ยเขาจะโอนกันเยอะๆกันช่วงไหน เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้โครงการเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีการโอนกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ทำให้เขาอะรับรู้รายได้ได้ดังนั้นอสังหาเนี่ยกว่าที่จะรับรู้รายได้ได้เนี่ยคือต้องโอนเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเราก็ดู time frame เลยว่าโครงการอ่ะเขาสร้างเสร็จเมื่อไหร่แล้วเขาก็จะโอนเมื่อไหร่ดังนั้นเนี่ยคือในช่วง Q1 กับ Q2 ที่ผ่านมามันเป็นช่วงที่เรียกไงว่ารอยต่อของโครงการเขาอ่ะมันยังไม่พร้อมโอนเท่าไหร่ก็เลยทำให้กำไรเขาอ่ะยังไม่ค่อยเยอะ คราวนี้เราไปดูต่อว่าแล้วไอ้ปีนี้เขาเป็นไงบ้างนะครับสำหรับปีนี้เนี่ยก็คือว่าเขาอะทำโปรเจกต์นะครับก็คือ
อืม
launch มา11โปรเจกต์นะครับ value ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าล้าน ไอ้ที่ launch เวลาเขาบอกว่าโครงการเขา launch เมื่อไหร่เนี่ย launch เนี่ยก็แปลว่าเขาอะที่จะเป็นรายได้ต่อในอนาคต นะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขา launch ก็คือว่ารายได้ที่เกิดขึ้นต่อในอนาคตเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็แปลว่าในอนาคตเนี่ยรายได้อะเขามีโอกาสที่จะได้เข้ามาค่อนข้างเยอะก็ถือว่า launch ได้เยอะคือการที่เขาจะ launch ได้เนี่ยเขาต้องมั่นใจใน demand ของลูกค้าเขาด้วยเนาะถึงจะสามารถที่ launch โปรเจกต์ออกมาได้เยอะขนาดนี้นะครับ คราวนี้ผมให้ดูนิดนึงว่าแล้วปีนี้เป็นไงบ้างตั้งแต่9เดือนที่ผ่านมายอด Pre-sale เป็นไงบ้าง Pre-sale ก็คือว่า launch เนี่ยคือจะสร้างโปรเจกต์นะ Pre-sale ก็คือว่าขายได้นะครับว่าขายไปได้แล้วเท่าไหร่นะขายได้แล้วประมาณ 14,000 นะครับก็แบ่งเป็น High Rise ประมาณ 11,000 แล้วก็ Low Rise เนี่ย 27,000 นะครับ High Rise เนี่ยก็คือพวกคอนโดอันนี้ก็จะมี character ของเขาก็คือว่าเขาจะรับรู้รายได้ก็แต่เมื่อคอนโดเสร็จทั้งคอนโดถูกไหมคอนโดเราจะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อเสร็จทั้งคอนโด แต่ low rise จะมีข้อดีอย่างนึงว่ามันสร้างเป็น phase อ่ะสามารถเสร็จทีละหลังทีละหลังแล้วพร้อมโอนได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เสร็จ phase แรกๆก่อนแล้ว phase หลังๆก็ทยอยสร้างทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับเขาเป็นคอนโดซะส่วนใหญ่นั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรอแบบโครงการเสร็จนิดนึง คราวนี้เนี่ยเขาให้ดูว่า Pre-sale อ่ะเขาโครงสร้างลูกค้าเขาเป็นไงบ้างเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้นะปีที่แล้วเนี่ยยอดมันจะน้อยนิดนึงประมาณ 5,000 ล้านนะครับปีนี้เนี่ย Pre-sale ไปประมาณ 1,400 ยอด Overseas ของเขาเนี่ยลูกค้าที่เป็นต่างชาติอ่ะ 15% ดังนั้นเนี่ยก็คือว่ายอดลูกค้าเขาอ่ะมันมาจากต่างชาติอ่ะถือว่าเป็นสัดส่วนที่มีนัยยะเหมือนกันนะ 15% นี่ก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวจะให้ดูอีกนึงว่าลูกค้าเขามาจากประเทศอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างโปรเจกต์ของเขานะนอกจากเขาจะมีแบรนด์ NOBLE แล้วนะเขาจะมีแบรนด์ New ด้วยนะชื่อว่า New นะครับ อันนี้ก็มาดู portfolio ของเขาเป็นไงบ้างนะว่าสัดส่วนเป็นไงบ้างก็จะมี NOBLE 60% นะครับแล้วก็New เนี่ยประมาณ 40% นะจริงๆแล้ว part ที่จะสร้างรายได้อะให้เป็นรายได้ของเขาเนี่ยก็มาจาก NOBLE เพราะ NOBLE น่าจะเป็นแบรนด์ที่สูงกว่านิดนึงนะครับ โอเคนะอันนี้เนี่ยเขาก็เคลมว่าเขาอ่ะเป็น Market Leader ของ Overseas ก็คือว่านักลงทุนต่างชาติ ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้ว NOBLE เนี่ยนะครับขายคนต่างชาติเนี่ยเยอะเหมือนกันดังนั้นเนี่ยในปีที่แล้วกับตอน Q1 Q2 เนี่ยที่มันยังไม่ดีก็พอเข้าใจได้เพราะว่าคนต่างชาติยังไม่สามารถเข้ามาโอนได้เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาเดินทางได้แล้วแล้วก็ลูกค้าหลักๆเขาเนี่ยก็จะเป็นคนจีนด้วยดังนั้นต่อจากนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าการที่ลูกค้าจะกลับเข้ามาโอนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ คราวนี้มาดูว่าแล้วลูกค้าเขาจริงๆเป็นเท่าไหร่บ้างนะฮะในอดีตที่ผ่านมานะครับลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนจีนนะก็จะเป็นคนจีนนะก็คือ7ไอ้สีส้มๆเนี่ยคือคนจีนเลย70
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เนี่ยเหลือเพียง24นะครับไม่ใช่ว่ามันลดลงนะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าภาพรวมมันลดลงนะจริงๆอ่ะมันก็คือมีชาติอื่นเนี่ยเขาเนื่องจากว่าคนจีนเนี่ยยังมาไม่ได้แน่ๆ แต่ชาติอื่นเนี่ยพอมาได้เขาก็เลยขยายไปยังชาติอื่นนะครับก็จะมีที่แบบเพิ่มเป็นสัดส่วนเยอะๆเลยก็คือเมียนมานะครับก็เขาก็ถือว่าปรับตัวได้ดีเนาะก็ขายคนจีนไม่ได้ก็ขายเพื่อนบ้านเราดีกว่าเผื่อบางทีเขาอยากมาอยู่ประเทศเรานะครับ ก็ใกล้ๆกันนะก็คือประเทศเราก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ได้อย่างสะดวกนะดังนั้นเมียนมาก็ถือเป็นตลาดใหม่ที่เขาเปิดมาแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ทิ้งลูกค้าคนจีนนะเดี๋ยวคนจีนกลับมาเนี่ยเขาก็ถือว่ากลับมาได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะอันนี้ก็คือProject Transfer in ปี 2020 นะครับ ก็เขาบอกว่านะฮะไอ้ Q1 Q2 เนี่ยโอนมานิดเดียวนะ Q1 Q2 เดี๋ยวผมดูตัวเลขแป๊บนึงนะครับพอดีผมจำตัวเลขไม่ได้ Q1 Q2 เนี่ยนะครับเหมือนรายได้เขาจะยังไม่เยอะมากแล้วก็ Q1 Q2 ขาดทุนแล้วก็ Q3 กำไรโผล่นิดนึงนะฮะ Q1 Q2 เนี่ยนะครับเขา เอาเนี้ยตอนนี้เขาบอกว่าเอาตัวเลขในนี้ดีกว่าเขาบอกว่าในนี้เนี่ยเขาเหลือที่จะรอโอนนะตอนช่วงประมาณ Q3 Q4 เนี่ยประมาณสัก 4,000 กว่าล้าน โอ้นี่ถือว่าเยอะนะเพราะว่าใน Q1 Q2 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำมารายได้นิดเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าจะให้สรุปแบบง่ายๆแบบฟันธงง่ายๆคือว่ามันจะไปหนักตอน Q4 ส่วน Q3 เนี่ยมันเป็นตัวของเริ่มเหตุการณ์ในการที่จะเริ่มโอนนะครับดังนั้นเนี่ยไปหนักตอน Q4 นะครับ คราวนี้เราก็มานั่งดูต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตเขาเป็นยังไงบ้างคืออสังหาเนี่ยเราต้องมองไปข้างหน้าแต่สิ่งที่เราจะพอมองไปข้างหน้าได้ก็คือยอด Pre-sale ของเขาอะนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับหรือโปรเจกต์ที่เขาจะสร้างเสร็จว่าเป็นไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าปี
อืม
2020 เนี่ยโปรเจกต์อ่ะมันก็จะประมาณ 10,000 กว่าล้าน แล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เขาจะไปรับรู้เยอะจริงๆก็คือปี 23 ก็คือปีนี้ก็คือปี 66 นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยที่เราเห็นว่าไอ้ Q3 อ่ะเริ่มมีรายได้เริ่มมีกำไรเข้ามา Q4 ก็จะเป็นตัวที่แบบเยอะกว่า Q3 แบบเห็นได้ชัดมากนะครับเดี๋ยวจะมีตัวเลขให้นะเพราะผมดูจากบทวิเคราะห์มาเหมือนกันส่วนปี 66 ก็คือปีนี้เป็นปีที่แบบเขาอ่ะโดดเด่นมาก นะคือถ้าผมฟังอัปเดตเนี่ยผู้บริหารไม่ได้เขียนในสไลด์นะแต่เขาผู้บริหารให้ภาพว่าเขาตั้งเป้ารายได้ก็คือรายได้ของเขาเนี่ยประมาณสักถ้าผมฟังไม่ผิดเนี่ยคือประมาณ 15,000 ล้าน นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะถือว่ากลับไปค่อนข้างแบบทำไฮมากๆของเขาเลยนะจริงๆถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าอสังหาเนี่ยกำไรเท่าไหร่มันพอจะเดาได้นะเพราะโดยปกติแล้วอสังหาเนี่ยถ้าเกิดภาวะปกติ net margin เขาอ่ะมันจะประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเอาแบบแย่ๆเลยก็ 10% ถ้าเอาดีๆหน่อยก็ 15% พอได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปลองกดเครื่องเลขคูณดูนะก็สมมุติเราให้แบบเชื่อผู้บริหารแบบเต็มๆเลยแบบมาเต็มๆคือ
อืม
15,000 แต่ถ้าส่วนตัวผมมองว่า 10,000 เนี่ยไม่น่าหลุดนะดูจากทรงของตัว backlog แล้ว 10,000 เนี่ยสบายๆดังนั้นเนี่ยเป้าผู้บริหารให้ 15,000 แล้วก็ 15,000 เนี่ยไปคูณ net margin สัก 10% 15% มันก็จะเริ่มรู้แล้วออกไอ้กำไรของเขาเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ นะดังนั้นเนี่ยเราก็จะพอเดาๆได้ว่าปีหน้าเนี่ยกำไรเขาจะเข้ามาค่อนข้างแบบ เยอะมากนะครับแล้วเราก็ลองไปคิด market cap ตอนนี้แล้วดูว่า PE เท่าไหร่ก็ให้ผมคิดคร่าวๆให้ก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้แบบทุกท่านไม่งงในการกดตัวเลขเนาะถ้าเกิดสมมติผมคิดแบบตีน้อยๆก่อนแล้วกันว่า 15,000 เนี่ยนะครับกำไรสักnet margin สัก 10% ก็ 1,500 นะครับจากที่ผู้บริหารเคยให้ภาพไว้นะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
market cap ตอนนี้ก็ประมาณสัก 7,500 นะครับไอ้ 7,800 หน่อยๆนะตีกลมๆ 7,500 ดังนั้นเนี่ย PE ตอนนี้มันก็ประมาณเอา 7,800 หาร 1,500 ก็ประมาณ 5.5 กว่าๆก็ถือว่าเป็น PE ที่ ไม่ได้สูงมากสำหรับธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์นะดังนั้นเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าปีหน้าก็ได้ลุ้นเหมือนกันว่าเพราะว่าการโอนโครงการเขาอ่ะ มันมีแผนเนี่ยที่จะโอนเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องติดตามคือว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้มันพลิกผันให้ไม่ได้ตามเป้าหรือไม่นะครับเท่าที่ดูตอนนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะมันก็ไม่มีนะเพราะว่านักท่องเที่ยวก็เข้ามาได้คนจีนก็เข้ามาได้ทุกอย่างก็ปกตินะครับ
อืม
มีแต่การเมืองนี่แหละที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างหวังว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติแค่นั้นเองนะทุกอย่างเป็นไปตามประชาธิปไตยผมว่าประเทศเราถือว่าโอเคเลยนะครับอันนี้ผมก็ตัดบทวิเคราะห์มาจากฟินันเซียนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราอยากรู้กำไรปีหน้าเท่าไหร่เนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งเดาเองทั้งหมดนะครับก็ฟังจริงๆฟังผู้บริหารเนี่ยเราต้องมานั่งคิดต่อมานั่งแกะตัวเลขนั่งลบนั่งบวกนั่งงงมากเลยนะครับผมก็เลยเอางี้แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยทุกท่านนะก็ดูบทวิเคราะห์ไปเลยว่าปีนี้เขาให้กำไรเท่าไหร่นะปีนี้บทวิเคราะห์ของฟินันเซียนะให้ประมาณสัก500ปลายๆ500กลางๆถึงประมาณ600ก็ปลายๆประมาณนี้นะครับ ก็จะพอได้แล้วว่าปีนี้กำไรเท่าไหร่ซึ่ง3ไตรมาสแรกเนี่ยทำมาประมาณ116ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเหลืออีกประมาณ400ถึง500ที่จะออกมาเป็น Q4 มันก็ต้องลุ้นนะครับว่าเขาจะโอนได้มากน้อยแค่ไหนผมก็เชื่อว่านะก็คือว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ตามที่บทวิเคราะห์เขาเขียนไว้เหมือนกันนะว่ามันน่าจะประมาณสัก400ถึง500ประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเราดูเทียบของกำไรแล้วเนี่ยมันจะถือว่าค่อนข้างมากกว่าตอน
อืม
Q3 แบบก้าวกระโดดมากแล้วก็สรุปประเด็นสำคัญต่อมาคือว่าแล้วส่งมันก็ยังส่งผ่านไปยังปีหน้าต่อมันไม่ได้จบแค่ของปีนี้นะฮะมันก็ยังไปปีหน้าได้อย่างสบายๆนะครับ
ค่ะ
อ่ะประมาณนี้นะน่าเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรอีกไหมอ่ะโอเคนะนี่เป็นกราฟ
อืม
NOBLE ที่พี่จอยบอกว่ามันเลยจุดซื้อก็ถามว่าจริงๆจริงๆนะถ้าเกิดเรารีบฟัง Opp Day เนี่ยผมว่า มันทันอยู่เพียงแต่ว่าเราเพิ่งมาฟังไงคือเราก็อาจจะไม่ได้สนใจตัว
<laughs>
NOBLE ตั้งแต่แรกนะเพียงแต่ว่าถ้าเราฟัง
ค่ะ
Opp Day นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะโอเคอันนี้ผมเป็นกราฟ week มาให้ดูนะครับก็ยังแบบยอดดอยยังอยู่อีกไกลนะขึ้นอยู่ว่าเราจะขึ้นดอยไหมนะครับแค่นั้นเองนะครับ
อืม <laughs> อ่า
ประมาณนี้
ค่ะอันนี้เป็นการทำการบ้านในส่วนของงบการเงินจริงๆแล้วลุ้นจันเอิญว่าถ้าอย่างนี้เราลุ้นไตรมาส 4ก่อนมาถ้าเกิดว่ากำไรออกมาแล้วแบบโหมันก้าวกระโดดได้จริงๆอย่างที่บทวิเคราะห์คาดหรือว่าอย่างที่เราคาดว่ามันจะได้เห็นอะ
เอาส่วนตัวผมดีกว่าผมว่า
แล้วเราค่อย
Q4 ไม่ต้องลุ้นอ่ะดีแน่นอนนะเพราะว่าดูจากผู้บริหารให้ภาพแล้วแล้วก็สิ่งที่ maintain ต่อปีหน้าเพียงแต่ว่าจะดีมากดีน้อยดีกว่าเอางี้ดีกว่าผมว่ามันดีอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง
เออ อืม อืม
valuation ของปีนี้มันก็ยังตึงๆนิดนึงเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าราคามันรับข่าวมาพอสมควรแต่ถ้าเกิดเรามองไปถึงกำไรปีหน้าเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แพงนะถ้าเกิดสมมติกำไรปีหน้านะเพียงแต่ว่า
อืม
Q4 ตัวนี้ก็คือเป็นตัว recheck แหละส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าโอกาสที่จะดีตามที่ผู้บริหารคาดผมให้ถึง 80% เลยเพราะดูจากสถานการณ์ก็ไม่มีอะไรน่าจะสะดุดคนก็มาน่าจะโอนได้แต่ถ้าเกิดเหลือเผื่อ
อืม
20% แล้วกันเผื่อมีปัญหาภายในอะไรบางทีเราก็ไม่ทราบ เช่นอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างแต่ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ละนะครับไม่น่าพลาดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเวอร์ชันแค่ปีนี้มันยังตึงๆอยู่แต่ถ้าเกิดเรามองข้ามไปปีหน้าแต่ปีหน้ามันก็เป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะฮะมันก็ต้องนั่งเดาต่อว่ามันจะเกิดขึ้นตามจริงที่ผู้บริหารว่าไหมถ้ามันตามจริงได้แบบแน่ๆอย่างนั้นเนี่ยไม่มีเหตุการณ์สะดุดผมว่าก็โอเคราคานี้ก็ถือว่า ไม่ได้แพงอะไรนะครับ
ได้ขมวดปมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับหุ้นของ NOBLE ในการทำบ้านสัปดาห์นี้นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เอิญมากค่ะ
ยินดีมากๆครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยครับ